สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งในทางพุทธศาสนาที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะสวนกระแสความเชื่อของคนส่วนใหญ่แบบสุดๆเลย นั่นก็คือ เรื่องของสุญญตา หรือที่เราเรียกกันว่าความว่างนี่แหละครับ ซึ่งบางทีนะ มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความสุขที่แท้จริงก็ได้ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่ายิ่งเราพยายามไขว่คว้า พยายามหาสิ่งต่างๆ มาเติมให้ชีวิตมันเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความรัก แต่ทำไมนะลึกๆข้างในมันกลับรู้สึกหวงโหวง รู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเรื่อยๆคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเราไปในเรื่องราวของวันนี้ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ลองมาดูกันหน่อยว่าไอ้การวิ่งไล่ตามความสุขในแบบที่โลกบอกเราเนี่ยทำไมมันถึงเป็นเหมือนภาพลวงตาที่ไม่มีวันเติมเต็มเราได้สักที คือสังคมรอบตัวเราเนี่ยมักจะสอนเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับว่าความสุขเนี่ยมันคือการมีให้ได้มากที่สุด มีเงินเยอะๆ มีชื่อเสียง มีคนยอมรับ มันเลยกลายเป็นเหมือนการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้น ที่เราทุกคนต่างวิ่ง วิ่งไล่ตามอะไรก็ไม่รู้ที่เรียกว่าความสุขกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โอ้โห นี่เป็นคำเปรียบเปรยที่เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ คือมันเหมือนกับว่าใจของเราเนี่ยมันมีรูรั่วอยู่ ยิ่งเราพยายามหาอะไรมาเติมเข้าไปเท่าไหร่ มันก็ยิ่งไหลออกไปหมด ความรู้สึกว่างเปล่ามันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเทน้ำลงไปในถังที่มันรั่ว ยังไงก็ไม่มีวันเต็ม และนี่แหละครับคือจุดที่เราจะลองตีลังกาคิดกลับด้านกันดู เราจะเปลี่ยนมุมมองไปสู่แนวคิดที่มันพลิกความเข้าใจเรื่องความสุขแบบเดิมๆของเราไปแบบคนละเรื่องเลย ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังตะโกนบอกเราว่า ต้องมีสิ ต้องสะสมสิ ถึงจะมีความสุข แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ากลับชี้ไปในทางที่ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยครับ ท่านบอกว่าอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการเติมให้เต็มนะ แต่มันมาจากการว่าง เอาล่ะครับ มาถึง keyword ของเรื่องราวเราในวันนี้แล้ว นั่นก็คือคำว่า สุญญตา ทีนี้พอได้ยินคำว่าความว่างเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกกลัวๆนะครับ แบบ มันคือความไม่มีอะไรเลยเหรอ เหมือนหลุมดำในอวกาศหรือเปล่า ต้องขอย้ำดัง ๆ ตรงนี้เลยว่า ไม่ใช่เลยครับ มันคนละเรื่องกันเลย ความว่างในที่นี้คือ สุดยอดกุญแจที่จะปลดปล่อยเราจากคุกของความทุกข์ต่างหาก โอเค ถ้าอย่างนั้นคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ที่ว่าว่างเนี่ย มันว่างจากอะไรกันแน่ คำตอบนี้แหละครับ ที่จะพาเราเจาะลึกลงไปถึงหัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการรื้อความเข้าใจเรื่องตัวตนของเราเอง คือในทางพุทธศาสนาเนี่ยสิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่าฉัน ตัวเรา ตัวตนเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ก้อนอะไรแข็งๆ ที่คงที่เลย แต่มันเป็นเหมือนกระแส เป็นการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบ 5 อย่าง ที่เราเรียกว่าขันธ์5ซึ่งก็คือร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด แล้วก็การรับรู้ ลองคิดดูสิครับ ทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะ ไม่มีอะไรที่มันอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยสักอย่าง มีคำเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เขาบอกว่าตัวตนของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับหัวหอมนั่นแหละครับ และมันเหมือนหัวหอมยังไง ก็คือ ลองนึกภาพเราปอกเปลือกหัวหอมออกทีละชั้น ทีละชั้นพอเราปอกชั้นสุดท้ายออกไป เราหาแก่นของมันเจอไหมครับ ไม่เจอ ข้างในมันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่เปลือกที่ซ้อนๆกันอยู่ ตัวตนของเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับ หรือถ้าตัวอย่างหัวหอมยังไม่เคลียร์ ลองนึกถึงรถยนต์ก็ได้ครับ เราเห็นรถยนต์หนึ่งคัน แต่ถ้าเราลองแยกชิ้นส่วนมันออกมา ไหนล้อ ไหนเครื่อง ไหนพวงมาลัย พอแยกออกมาหมดแล้วคำว่ารถยนต์มันหายไปไหน มันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นแค่คำที่เราใช้เรียกชิ้นส่วนที่มาประกอบกันเฉยๆ ตัวตนของเราก็เหมือนกันเป๊ะเลย เอาละครับ ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะ คือเราต้องมาเคลียร์กันให้ชัดๆ เลยว่าความว่างเนี่ยมันไม่ใช่อะไรบ้าง เพราะคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเรื่องนี้กันเยอะมากจริง คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เดี๋ยวนะ ถ้าทุกอย่างมันว่างเปล่าหมดเลย แล้วชีวิตนี้มันจะมีความหมายอะไรล่ะ ทุกอย่างที่เราทำก็ไร้ค่าหมดเลยสิ มันเป็นความกังวลที่เข้าใจได้มากๆเลยครับ คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ ชัดๆ เลยนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย คือความว่างเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าโต๊ะตัวนี้ไม่มี เก้าอี้ตัวนี้ไม่มีนะครับ มันมีอยู่จริงนี่แหละ เราเห็นเราจับต้องได้ แต่สิ่งที่มันว่าง ก็คือมันว่างจากแก่นแท้ที่เป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลง มันว่างจากการดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองแบบเดียวๆ และที่สำคัญที่สุด มันว่างจากตัวตนที่เราไปแปะป้ายให้มัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด เกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของเรื่องนี้แล้วครับ คือพอเราเข้าใจเรื่องความว่างแล้ว แล้วไงต่อ มันจะปลดปล่อยเราจากความทุกข์ได้ยังไง มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ มีคนคนหนึ่งที่แบกก้อนหินก้อนใหญ่ หนักอึ้งมาตลอดทั้งชีวิตเลย เพราะเขาเชื่อว่ามันคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด แล้ววันหนึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นแค่ก้อนหินธรรมดา แล้วเขาก็วางมันลง วินาทีที่วางลงนั่นแหละครับ ความรู้สึกโล่ง ความรู้สึกเบาสบาย ความเป็นอิสระไอการยึดมั่นว่ามีตัวเราของเราเนี่ย มันก็เหมือนการแบกก้อนหินก้อนนั้นแหละครับ การเข้าใจเรื่องความว่าง คือการที่เราได้วางมันลงเสียที ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดอย่างนิพพานเนี่ย มันเลยไม่ใช่สวรรค์วิมานที่ไหนที่เราต้องไปให้ถึงหลังตายนะครับ แต่มันคือสภาวะของจิตใจที่เกิดขึ้นได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย มันคือสภาวะที่ไฟแห่งความอยาก ความโกรธ ความไม่รู้ มันมอดดับลงไป เพราะเราเห็นความจริงแล้วว่า มันไม่มีตัวเราที่จะไปโลภ ไปโกรธ ไปหลง พอไฟดับ ความสงบเย็นที่แท้จริง มันก็ปรากฏขึ้นมาเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำพูดที่ลึกซึ้งมากๆ ไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ จงมองเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง แล้วมัจจุราชจะมองไม่เห็นท่าน การที่เรามองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ว่ามันว่างเปล่าจากตัวตนที่เราไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เนี่ย มันอาจจะเป็นหนทางเดียวเลยก็ได้ครับ ที่จะพาเราก้าวข้ามความทุกข์ หรือแม้กระทั่งความตาย และได้พบกับความสุขที่แท้จริง และเป็นอิสระอย่างที่